สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนเพื่อนๆเกากีตาร์แบบง่ายๆนะครับ เราจะใช้นิ้วโป้งนะครับดีดสายที่ห้า นิ้วชี้ดีดสายที่สาม นิ้วกลางดีดสายที่สองนะครับแล้วก็นิ้วนางดีดสายที่หนึ่ง นะครับ มันก็จะเป็น ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม ห้านะครับ ก็จะเป็นห้า สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม ห้า โดยเราจะใช้ นิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เปลี่ยนมาเป็นคอร์ด A minor นะครับ กลับไปคอร์ด C A minor กลับไปคอร์ด C นะครับ จำง่ายๆนะครับนิ้วโป้งจะอยู่ที่เสียงเบสนะครับแล้วก็นิ้วชี้สายสาม นิ้วกลางสายสองแล้วก็นิ้วนางสายหนึ่งนะครับก็สลับกันไป ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม ห้า ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม ห้า ก็ให้เพื่อนๆไปฝึกกันนะครับ